ขวดน้ำเก่า เสื้อเก่า อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเรานะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ น้ำเปียกๆอย่างนี้ครับ เวลาเราถูนะครับ เราใช้ไม้ม็อบของเราที่เราทำเสร็จนะครับ ถูเลยครับ ถูแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ขวดน้ำเก่า เสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้นี่ครับ สามารถนำมาใช้เป็นไม้ม็อบถูพื้นได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ แบบนี้เลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการนำขวดน้ำเก่าๆหรือว่าเสื้อผ้าเก่านะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การนำขวดน้ำหรือว่าเสื้อผ้าเก่าๆแบบนี้ มาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขวดน้ำครับ ที่เรากินเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ แบบนี้ครับ หรือว่าเสื้อผ้าเก่าๆนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เราตัดตรงนี้ครับ ใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้ครับในการตัดนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้กรรไกรครับ แต่งครับ เมื่อเราได้เป็นอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เรานำไปเจาะรูครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราเจาะรูแบบนี้นะครับ ต้องการรูเยอะเราก็เจาะรูเยอะๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเสื้อผ้าของเราครับ ให้เราแบ่งครึ่งเลยนะครับ ที่เราไม่ใช้นะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ มันจะได้เป็นผืนแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราทำการฉีกแบบนี้นะครับ ให้เราฉีก เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้เศษผ้าแล้วครับ ให้เราสอด ผ้าของเรานะครับ ที่เราฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ใส่ลงไปครับใส่ตรงไปตรงในรูของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราวัดขนาดครับแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการผูกครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ ทุกรูเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ทำเลยครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ขวดน้ำของเราหรือว่าเสื้อผ้าเก่าของเราครับ ก็สามารถ นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ในบ้านเรือนของเราก็ได้ครับ นี่ครับ ก็คือ ไม้ถูพื้นนั่นเองครับ เสร็จแล้วให้เราหาท่อ PVC ครับแบบนี้ครับ ยาวประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเป็นไม้ก็ได้นะครับ ให้เรามาใส่ตรงรูนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อมันใส่ไม่ได้นะครับ ใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้เราทำการลนไฟครับ ตรงท่อนะครับ ให้เราลนอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราลองใส่นะครับ ยัดลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถูพื้น ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นนะครับ ว่าน้ำมันเปียกอยู่นะครับ ให้เราใช้ ไม้ถูพื้นของเราครับ ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ครับ ถูไปเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขวดน้ำแล้วก็เสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้นะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ ก็คือ การทำม็อบ ไม้ถูพื้นนั่นเองครับ แบบง่ายๆ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการนำ ขวดน้ำที่เรากินเสร็จแล้ว หรือว่าเสื้อผ้า ที่เราไม่ใช้นะครับ กลับมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราในวันนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ